สมมติว่ามีคำถามจากสาวโสดทางบ้านว่าดิฉันต้องการจะเซตเป้าหมายแหละจะมีแฟนให้
ครับ
เนี่ยสาวๆเนี่ย
ได้ ต้องเซตยังไง
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาตั้งสเปคของผู้ชายเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะคิดถึงแต่ผู้ชายรูปลักษณะแบบนี้นิสัยแบบนี้แล้วสักวันหนึ่งมันก็จะดึงดูดเข้าไปหาคนแบบนี้เอง
เราจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราร้องขอ แต่เราจะได้รับในสิ่งที่เราเป็นรายได้ของเราเนี่ยเป็นรายได้เฉลี่ยของเพื่อนสนิทเรา5คน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยเราเป็นอะไรเนี่ยเราจะล้อมรอบตัวเราเนี่ยด้วยสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเราเป็นคนแบบไหนเราก็จะมีเพื่อน
อืม
เราเป็นนั้น
แบบคนยังไงเนี่ยรอบตัวเราก็จะเป็นคนแบบนั้นใช่ไหมฮะถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเราเป็นผู้หญิงที่คิดใหญ่โอเคที่แบบ
อืม อืม
รักเด็กนางงามอะไรเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีคนดีๆเดินเข้ามาอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเขาหรือเปล่า
อืม เออ
สำหรับคนธาตุไฟ get to the point บอกไปเลยครับ
อืม
ว่า
Get to the point
เพื่ออะไร
อืม no
ให้อะไร
no BS no bullshit no อะไรทั้งนั้น get to the point ใช่ไหมถ้าเกิดเสียเวลาฉันไม่ฟังอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คนเวลา คุยงานกับคนธาตุไฟไม่ได้เป็นหัวหน้าธาตุไฟหรือลูกน้องธาตุไฟในการคุยเป้าหมายคุณ get to the point คุณอยากได้อะไรคุณอยากให้เขาช่วยอะไรอยากให้เขาทำอะไร
อืม อืม
ต้องการ budget เท่าไหร่สำหรับถ้าคุณมีลูกน้องลมครับสิ่งที่คุณจะต้องจำไว้ในหัวเสมอคือว่าถูกใจมาก่อนนะตรงนี้คุณเป็นหัวหน้าแล้วคุณมีลูกน้องที่เป็นธาตุน้ำคุณอยากให้เขาทำเป้าหมายให้บรรลุ
อืม อืม อืม
คุณต้องพูดว่าถ้าเป้าหมายนี้บรรลุจะเกิดประโยชน์ยังไงกับคนที่เป็น
อืม
ถ้าคุณหา
ส่วนรวม
passion ของคุณเจอ
เห็นไหมครับ
คุณจะเป็นสุดยอดมนุษย์เงินเดือน คุณจะเป็น CEO ระดับโลกก็ได้คุณลองเอาความสนุกในการที่คุณจะได้ทำมันเป็นตัวเริ่มต้นหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตามกลิ่นความสุขของคุณไปครับ
คุณลองเอาระดับโลกก็ได้คุณ
ครับจุดมุ่งหมายคือสิ่งเนี่ยที่เราอยากจะให้เห็นเกิดมากเราตื่นขึ้นมาอยากให้เห็นเกิดมาก แต่ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณลักษณะคือมันจะให้แรงบันดาลใจที่ส่งพลังมากนะครับ จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมากๆเนี่ย
Passion ของครูเชอรี่ก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับมันตลอดเวลา รู้สึกว่า อยากที่จะแบบว่าได้ยินได้ฟัง ได้สัมผัส และได้อยู่ด้วยอยู่ 24 ชั่วโมง รู้สึกกลัว แต่ก็อยากไป รู้สึกไม่เข้าใจ แต่ก็ยังอยากอยู่ รู้สึกว่าสับสน แต่ก็ยังเดิน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงตรงนั้น
เพราะฉะนั้นตามความสุขของคุณไปค่ะ ความสำเร็จนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ
มันในเส้นทางของเราเนี่ยถ้าเรารู้ที่เรารู้จากตัวเองมากที่สุดในเส้นทางที่เราเป็นเนี่ยไปเกี่ยวความสำเร็จ
อืม
มันก็คงไม่ยากที่เป็นเราใช้คนเป็นมันก็เสริมความ
ว่าการใช้คน
passion ของเราหากินคือ
ให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
บอยคิดว่าบอย ทำงานให้ดีที่สุด แล้วมันก็คืองานต่องานขึ้นมา
อย่าลืมติดตามชมพวกเราอาทิตย์หน้านะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ MTI Warrior สองทุ่มครึ่งนะคะ เราจะมี topic hot hot แซบๆ มาคุยกันอีก